สวัสดีค่ะ มาแล้วกับรายการ Scary Top List รายการจัดอันดับเรื่องราวน่ากลัวประจำสัปดาห์สำหรับในวิดีโอนี้ นิตาจะพาทุกคนไปรู้จักกับต้นไม้ 10 ชนิดที่น่ากลัวกว่าต้นไม้กินคน และ 10 อันดับต้นไม้ต่อไปนี้ เป็นต้นไม้น่ากลัวที่มีอยู่จริงค่ะ อ่ะ หยุดจินตนาการเรื่องต้นไม้ที่อาปากงับคนไปก่อนนะคะ เพราะว่าต่อไปนี้แต่ละต้นเนี่ยไม่ธรรมดาและก็ยืนยันได้เลยว่ามันน่ากลัวกว่าสัตว์ประหลาดใน SCP ซะอีก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะปะพร้อมเข้าป่ากันละ เราไปเริ่มกันที่อันดับ 10 เลยค่ะ อันดับ 10 Bald Cypress ต้นบอลไซปรัสเนี่ยมักเติบโตในแถบตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา มันเจริญเติบโตในหนองน้ำที่มีงูและก็จระเข้ แต่ว่านี่ยังไม่น่าขนลุกเท่ากับรากของมันค่ะ ที่มีรูปร่างคล้ายกับมือโครงกระดูกที่บิดเบี้ยวกำลังยื่นออกมาจากหนองน้ำคล้ายกับว่ามันเป็นมือปีศาจที่พร้อมจะลากคนที่เข้ามาใกล้มันให้จมดิ่งลงไปในหนองน้ำ รากชนิดนี้เรียกว่าเมนูตาฟอร์ เชื่อกันว่ามันมีหน้าที่ส่งออกซิเจนจากผิวน้ำไปยังรากที่อยู่ใต้น้ำ และยังทำหน้าที่เป็นเหมือนกับสมอยึดลำต้นของมันไว้กับพื้นดินด้วยค่ะ ไม่แน่นะคะ ถ้ามันเกิดหิวขึ้นมา ไอ้รากสยองขวัญพวกนี้อาจจะขยับได้แล้วก็กระชากใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆ ลากไปเป็นอาหารก็ได้ค่ะ
อันดับ 9 Something Wicked The Ku Klux Klan Tree ต้นไม้ประหลาดในนิวเจอร์ซีย์ที่ได้ขนานนามว่าเป็นต้นไม้ปีศาจ ตำนานของชาตินิยมคลูคลักซ์แคลนเล่าว่ามีคนมากมายที่ตายสังเวยใต้ต้นไม้นี้ หรือมีคนที่แขวนคอตายบนต้นไม้นี้โดยไร้สาเหตุ และยังมีเรื่องเล่าอีกว่ามีชายคนหนึ่งไปที่ต้นไม้นั้น และก็ได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากข้างใน และเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนผลักเขาลงมาจากต้นไม้ทำให้ข้อเท้าของเขาอะหักเลยค่ะ และอีกเรื่องก็มีชายชราแงะเปลือกไม้ออกไป เพื่อที่จะเป็นของที่ระลึกกลับบ้าน แต่ตกกลางคืนเขาเห็นผีที่เตียงของเขาค่ะ และเรื่องเล่าสุดท้าย กลุ่มวัยรุ่นที่ขับผ่านมาทางต้นไม้ปีศาจนี้ พวกเขาได้ลงไปถ่ายรูปโพลารอยด์อยู่ใต้ต้นไม้นั้นค่ะ หลังจากผ่านไป1 นาทีรูปก็ปรากฏออกมาค่ะ และก็เห็นชัดเจนว่าถัดจากพวกเขามีผู้หญิงใส่ชุดแดงอยู่บนต้นไม้สภาพแขวนคอตาย
ต่อมากับอันดับที่ 8 Bloodwood Trees ไม่ใช่แค่มนุษย์และสัตว์เท่านั้นที่มีเลือดไหลเวียนในร่างกายค่ะ เพราะเราพบว่าต้นไม้บางชนิดก็มีของเหลวอยู่ภายใน และมันมีลักษณะที่คล้ายกับเลือด ต้นบลัดวูดเป็นไม้สักชนิดหนึ่งที่เติบโตในแอฟริกาตอนใต้ โดยเฉพาะในแถบชายแดนนามิเบียแองโกลา ต้นบลัดวูดจะมีเปลือกสีน้ำตาลอมเทาคล้ายกับต้นไม้เนื้อแข็งอื่นๆทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้มันน่าขนลุกกว่าต้นอื่นก็คือเลือดสีแดงฉานที่ไหลออกมา หากมีอะไรไปกรีดโดนต้นของมันค่ะ คล้ายกับว่ามันคือมนุษย์ที่โดนสาปให้กลายเป็นต้นไม้ แต่ว่าข้างในก็ยังเป็นเนื้อหนังและเลือดที่ไหลเวียนหล่อเลี้ยงร่างกาย เลือดสีแดงสดนี้จริงๆแล้วมันก็คือยางไม้ค่ะ ที่มีหน้าที่ปิดบาดแผลและเยียวยารักษาเปลือกไม้ไว้เมื่อมันถูกตัดหรือว่าโดนกรีด และถ้ามันมีเสียงกรีดร้องออกมาด้วย รับรองว่ามันจะต้องเป็นต้นไม้ที่น่าขนลุกที่สุดในโลกแน่นอนเลย
ต่อกันที่อันดับ 7 ค่ะ Remaining Remains The Man Eaten by Apple Tree เรื่องต่อไปนี้อาจจะเปรียบเทียบได้ว่าต้นไม้ต้นนี้กินคน เรื่องประหลาดนี้เกิดขึ้นที่อนุสรณ์สถานของโรเจอร์วิลเลียมส์ผู้ก่อตั้งอาณานิคมโรดไอแลนด์ หลังจากที่เขาเสียชีวิต ผู้นำชุมชนได้ย้ายศพของวิลเลียมจากที่ฝังศพคนธรรมดา ไปสู่พื้นที่ที่จัดสร้างขึ้นมาใหม่อย่างสมเกียรติ เมื่อผ่านไปหลายปีชุมชนนั้นต้องการที่จะจัดระเบียบภายในหลุมศพค่ะ สิ่งที่พวกเขาขุดเจอมีแค่ฟัน เล็บ และเศษกระดูกบางส่วน และส่วนอื่นหายไปไหนหมดอะ พวกเขาพบว่าศพของวิลเลียมนั้นถูกกัดกินโดยต้นแอปเปิลรากที่เจาะผ่านกะโหลกลงมาสู่ลำตัวและแตกออกไปอย่างคนละทิศคนละทาง และเจ้ารากพวกนั้นมันยังพันขาให้บิดเบี้ยวไปมาอีกด้วย จากเหตุนี้ทำให้รัฐโรดไอแลนด์ได้นำรากแอปเปิลนี้มาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์บ้านจอห์นบราวน์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เช่นกันค่ะ
อันดับที่ 6 ยาเทเวียล ในปีคริสตศักราช 1874 มีการรายงานการค้นพบที่น่ากลัวบนเกาะมาดากัสการ์นอกชายฝั่งแอฟริกา นั่นก็คือต้นไม้กินคนค่ะ นักสำรวจชาวเยอรมันที่ชื่อคราวลิส เขาได้พบกับการสังเวยมนุษย์ให้กับต้นไม้กินคนยาเทเวียลของเผ่าเอ็มโคโด ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ โดยต้นยาเทวิลเนี่ยจะซ่อนแขนงไว้ใต้พื้นดิน และก็ย่อลำต้นของมันลงมาให้ติดพื้น รอให้เหยื่อเข้ามาติดกับ และจากนั้นแขนงใต้พื้นก็จะเด้งขึ้นมารัดตัวเหยื่อจนขาดใจตาย เลือดของเหยื่อก็จะไหลลงไปยังรากของมัน และซากของเหยื่อก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยต่อไปค่ะ เรื่องราวของยาเทวิลนั้นยังเป็นปริศนาอยู่ว่ามันคือเรื่องจริงหรือไม่ อาจมีคนเคยเห็น แต่อาจจะไม่มีโอกาสรอดกลับมาเล่าให้พวกเราฟังก็ได้นะคะ
อันดับ 5 Ghost in the Shell The White Lady สวนสาธารณะในเมืองโรเชสเตอร์ ถูกลือเรื่องวิญญาณที่รู้จักกันในนาม White Lady หญิงชุดขาวที่ออกตามหาลูกสาวในสวนสาธารณะ มีหลายคนบอกว่าลูกสาวของเธอถูกคนร้ายฆ่าตาย สุดท้ายคนเป็นแม่ก็ฆ่าตัวตายตาม เพราะความเศร้าที่ต้องใช้ชีวิตคนเดียว มันจะไม่แปลกถ้าเกิดว่ามันเป็นเพียงแค่วิญญาณเร่ร่อน แต่ความสยองมันเกิดขึ้นในคืนหนึ่งที่พายุนั้นโหมกระหน่ำและฟ้าผ่าลงบนต้นไม้ในสวนสาธารณะ ต้นไม้ไม่ได้ถูกเผานะคะ แต่ว่าเปลือกไม้กลับถูกฉีกออก เป็นเหมือนรูปหญิงใส่ชุดสีขาว กางแขนสูงเหนือหัว และมีคนเห็น White Lady ถี่ขึ้นจากตรงนั้น ถ้าวิ่งในสวนตอนกลางคืน หาไม่เจออะไรแบบนี้แล้วก็ ขอวิ่งกลับบ้านก่อนแล้วจ้า
มาถึงกันที่อันดับที่ 4 กับ Pine Seed เมล็ดต้นสน ในปีคริสตศักราช 2009 อาดิโยมเซอร์โดคิน วัย 28 ปีชาวรัสเซียตะวันตกไปพบแพทย์เพราะว่าเขามีอาการเจ็บที่หน้าอกและก็ไอเป็นเลือดค่ะ และเมื่อเอ็กซเรย์หมอเห็นจุดจุดหนึ่งในปอดของเขาที่มันดูเหมือนกับมะเร็งเนื้องอก หมอจึงทำการผ่าเอาก้อนมะเร็งก้อนนี้ออก แต่กลับพบสิ่งที่น่าประหลาดใจ ไอ้ก้อนมะเร็งก้อนนั้นมันไม่ใช่มะเร็งค่ะ แต่ว่ามันคือต้นอ่อนของต้นสนค่ะที่ยาวถึง 5 เซนติเมตร หมอคาดว่าเซโรคินเนี่ยน่าจะหายใจเอาเมล็ดต้นสนนี้เข้าไป แล้วมันก็ดันไปงอกแล้วก็เกาะกับเส้นเลือดฝอยในปอดของเขา ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดอาการไอเป็นเลือดและเจ็บหน้าอกอย่างที่สุด ไม่อยากจะจินตนาการเลยนะคะว่าถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้เนี่ยสิ่งที่พ่อแม่ของเราเคยบอกกับเรา เวลาเรากลืนเมล็ดผลไม้ลงไปในท้อง มันจะงอกออกมา มันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะเนี่ย
มาที่ top 3 แล้วนะคะ อันดับ 3 ซากาชิมะโซโอโนกิ Tree ลักษณะของรากที่มีรูปร่างคล้ายใบมีดหลายๆเล่ม ล้อมอยู่ที่ลำต้นยาวไปถึงสุดปลายของราก ทำให้ต้นซาคาชิมะซูโอโนกิดูประหลาดตาและอาจจะสร้างความน่าขนลุก หรือความอันตรายให้กับคนที่ผ่านไปมา กับความแหลมคมของเปลือกไม้ที่คล้ายกับใบเลื่อยต้นไม้สายพันธุ์นี้จะเติบโตอยู่ในอาณาเขตที่เป็นกึ่งเขตร้อนของญี่ปุ่น ทำให้รากของมันหาวิธีชดเชยความชื้นและการหาแสงแดด โดยการยืดตัวจากรากบนดิน ให้เอื้อมจากขอบดินที่พวกมันเคยอยู่ ขึ้นไปบนฟ้าให้มากที่สุดเพื่อหาแสงแดด ถ้ามองแบบสวยงาม ก็เหมือนฉากของนางเงือกที่อยู่บนเกลียวคลื่นก็ได้ แต่ถ้าไม่ระวัง หางของนางเงือกอาจจะโดนหั่นจากใบมีดจนหลุดก็ได้นะ เตือนแล้วนะคะ
อันดับที่ 2 อังกอร์วัด Stranger Figs ต้นมะเดื่อที่นครวัด มะเดื่อเป็นต้นไม้ที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปี ชาวอียิปต์และกรีกเชื่อว่าผลมะเดื่อนั้นเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ จึงไม่แปลกที่เราอาจจะเห็นต้นมะเดื่อนั้นขึ้นตามวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่ว่าที่นครวัดในกัมพูชาที่มีอายุ 900 กว่าปีนั้น มีต้นมะเดื่อขนาดมหึมาที่รากของมันเนี่ยโตผิดปกติและคล้ายๆกับว่ามันกำลังกลืนกินนครวัดแห่งนี้ รากที่แข็งแรงของพวกมันพันรอบประตูและก็ม้วนตัวรอบศาลาโบราณที่พังทลาย จึงทำให้มันเหมือนกับงูยักษ์ หรือว่าคล้ายกับโหนดปลาหมึกยักษ์ที่ค่อยๆเลื้อยโอบรัดและเขมือบวัดแห่งนี้อย่างอร็ดอร่อยเลยล่ะ
มาที่อันดับหนึ่งกันแล้วค่ะทุกคน Walking Palm ลักษณะของต้นไม้ที่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นสายพันธุ์หนึ่งก็คือ ต้นปาล์มที่มีถิ่นฐานกำเนิดในอเมริกาใต้ การเจริญเติบโตของมันทำให้ต้นปาล์มที่อยู่ในป่าฝนนั้น ไม่เคยที่จะอยู่จุดเดิมค่ะ พวกมันเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ หรือลักษณะที่มันเหมือนกับว่ามันมีขางอกออกมา และพามันเดินไปที่จุดที่มีแสงแดดมากกว่าจากจุดเดิมที่ต้นนั้นงอกออกมาค่ะ อยู่ที่มุมมองของเพื่อนๆแล้วนะคะว่า ในความมืดเพื่อนๆจะเห็นต้นปาล์มเป็นเพียงแค่ต้นไม้ใหญ่ธรรมดา หรือคล้ายกับคนรูปร่างสูงใหญ่น่ากลัวเดินเพ่นพ่านไปมาในป่า ที่รู้ๆว่าไม่มีใครอยากจะชนกับต้นไม้ใหญ่เหล่านี้แน่ๆค่ะ จินตนาการเรื่องความสยองขวัญประเภทหนึ่งมักจะเป็นป่าที่น่าขนลุก ต้นไม้ทั้ง 10 อันดับนี้ก็พิสูจน์แล้วล่ะค่ะว่า ความจริงอ่ะมันน่ากลัวมากกว่าจินตนาการซะอีก เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับการจัดอันดับใน EP นี้ หนูดีคิดว่าจะต้องมีใครบ้างแหละ เคยได้ยินเรื่องเล่าสยอง หรือเจอความน่ากลัวของต้นไม้ ที่คล้ายๆกับเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟัง อ่ะ ถ้ามีแล้วก็อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ ใส่ลงมาในคอมเมนต์เลย พวกเราและเพื่อนๆคนอื่น รออ่านเรื่องของคุณอยู่นะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และก็กดแชร์ ให้ความสนุกไปถึงเพื่อนๆอีกหลายคนได้ดูด้วยนะคะ สัปดาห์หน้า Scary Top List จะมาจัดอันดับเรื่องราวน่าขนลุกเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าไม่อยากพลาดแล้วก็กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้นิตาและหนูดีจะต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย